สวัสดีครับผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ตัวช่วยในการทำไม้ขุดล้อมนะครับ ในการทำไม้ขุดล้อมเราก็จะต้องมีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับนอกจากเสียมจากจอบจากมีดจากเลื่อย ขุดต้นไม้แล้วนะครับ เราก็ยังจะต้องมีอุปกรณ์ในการยกต้นไม้ ที่ผมเปิดและถ่ายให้ชมในวันนี้นะครับนี่คือตัวช่วยอีกหนึ่งชนิดในการทำไม้ขุดล้อมนะครับ เพราะสมัยก่อนนี้ที่ผมทำไม้ขุดล้อม ไม้ขนาดเล็กเราจะใช้คนแบก พอเราแบกมากๆหลายๆปีหลายๆครั้งนะครับพออายุมากๆร่างกายเราก็เริ่มไม่ไหว เราจึงจะต้องหาตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการโฆษณานะครับ ตัวช่วยที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับเขาเรียกว่าเครนขนาดเล็ก เครนขนาดเล็กนะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ เพราะว่าเครนขนาดเล็กนะครับ เป็นเครนที่ สามารถติดตั้งในรถ ขนาดเล็กนะครับผมก็ได้ทดสอบ นำ เครนขนาดเล็กสามปลอกของยี่ห้อ UNIC นะครับ เป็นเครนมือสอง บอกก่อนเลยนะครับ เป็นเครนมือสองที่ผมซื้อมาจาก แถวแถวรังสิตนะครับราคาอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะราคาประมาณ สามหมื่น บาทนิดๆนะครับ หลังจากทดสอบแล้วประมาณ ปีกว่าๆเกือบสองปีแล้วนะครับเห็นว่า น่าจะมีประโยชน์สำหรับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ อาจจะใช้ในการทำไม้ขุดล้อม หรือว่าจะใช้ในการยก หลายๆอย่างอะไรก็ได้นะครับ เครนขนาดเล็กนะครับเป็นเครนที่น้ำหนักเบาสามารถติดตั้งในรถกระบะก็ได้นะครับแต่ผม มาติดตั้งในรถ SUZUKI carry ซึ่งมีกระบะที่กว้างใหญ่มากนะครับหลังจากติดเครนเข้าไปแล้วจะได้สมดุลในการวาง ต้นไม้ลงไปนะครับ ก็จะมีกระบะเหลือพื้นที่ให้กว้างขวางสามารถใส่ต้นไม้ได้หลายต้นเลย เครนขนาดเล็กติดรถกระบะ SUZUKI carry จะเป็นเครนที่สามารถเข้าไปในแปลงต้นไม้ ซึ่งรถหกล้อรถสิบล้อติดเครนไม่สามารถวิ่งเข้าไปได้นะครับ เป็นรถขนาดเล็กที่สามารถวิ่งเข้าไปในแปลงต้นไม้ระหว่างต้นไม้จะสะดวกนะครับ แล้วมีวงเลี้ยวที่แคบ สามารถเลี้ยวเข้าซอกเข้ามุมในแปลงต้นไม้ได้สะดวกยิ่งขึ้น ดีกว่าใช้คนไปแบกนะครับ สมัยก่อนเราก็ใช้คนแบก แต่ว่าไม้ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าหกนิ้วขึ้นไป คนไม่สามารถแบกได้ ถ้าเราใช้คนแบกบางครั้งต้นไม้อาจจะตุ้มแตกตุ้มร้าวทำให้ต้นไม้เสียหายนะครับ เครนขนาดเล็กจึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในการทำไม้ขุดล้อม หลังจากผมทดลองใช้มาประมาณปีกว่า ก็มาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามีข้อดี เครนขนาดเล็กเป็นเครนที่ติดตั้งในรถขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน ราคาไม่แพงนะครับ ตอนที่ซื้อมามือสองก็ราคาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครนที่สุดคุ้มเลยนะครับ จิ๋วแต่แจ๋ว เครนที่ผมถ่ายให้ชมในวันนี้นะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งตัน รับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งตันนะครับ แต่ต้นไม้ที่เราใช้ยกเป็นส่วนมากก็ไม่น่าเกินห้าร้อยกิโลนะครับ ก็ถือว่าใช้งานสะดวก ซึ่งเป็นระบบไฮดรอลิกซึ่งปั่นต่อออกมาจากเครื่องยนต์นะครับ ถือว่าใช้งานสะดวกมาก เราสามารถเร่งให้เร็วให้ช้าในช่วงที่เรายืดบูมเก็บสลิงนะครับ สามารถเร่งได้ วันนี้ผมก็มาเปิดให้ดูนะครับ ในการใช้งานรถที่ผมใช้มาสองปีเห็นได้ว่าเราสามารถยกได้หลากหลาย ถือว่าเป็นเครนที่สุดคุ้มมากเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ อยากจะได้เครนขนาดเล็กก็ลองไปขี่รถหาซื้อเครนขนาดเล็กมือสอง ดูตามอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ หรือจะว่างๆขี่รถไปแถวเชียงกงรังสิตนะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น กว่าบาท ก็ไปเลือกชมเลือกดูเอานะครับ วันนี้ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ ก็มาแนะนำตัวช่วยอุปกรณ์ในการทำไม้ขุดล้อม เครนขนาดเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว ราคาไม่แพง ถูกใจอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ